สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Xenz กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับโฟกพามาอยู่กับโปรเจกต์น้ำดีนะครับ กับโปรเจกต์ XWEL เนาะซึ่งเขาเคลมว่าเขาจะเปลี่ยนจากการทำงานเนี่ยให้เป็นสินทรัพย์นะครับ โดยที่จะเปลี่ยนยังไงอ่ะเดี๋ยวโฟกพามาชมวิดีโอของเขาหน่อยนะครับว่าเขาพูดถึงยังไงบ้างเนาะ
ที่พร้อมจะเปลี่ยนโลกของคุณ เหรียญคริปโตที่พร้อมจะเปลี่ยนโลกของคุณ รู้จัก XWEL Token ที่จะเปลี่ยนการทำงานให้เป็นสินทรัพย์ แลกเปลี่ยนได้หลากหลาย เพราะมีพันธมิตรแบรนด์ดังมากมาย ที่จะเปลี่ยน โอ ที ให้เป็นส่วนลดช้อปปิ้ง เปลี่ยนการเข้างานตรงเวลาให้เป็นส่วนลดเติมน้ำมัน เปลี่ยนวันลาพักร้อนเป็นทอง และยังเปลี่ยนได้อีกมาก ยิ่งเก็บไว้ยิ่งเพิ่มมูลค่า XWEL จาก WellX ที่อยากเชื่อมคนไทยกับเทคโนโลยีบล็อกเชนจึงสร้าง XWEL Token ที่มีพันธมิตรแบรนด์ดังทั่วไทยจึง
โอเค โอเค คือเราเห็นอันเนี้ยคือก็ว้าวนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ใหม่นะ ก็ฝากบอกเพื่อนๆนะครับว่าเอ่อจุดที่สังเกตเนาะ อะไรที่มันใหม่เนี่ย คนมักจะสนใจนะครับ อย่างล่าสุดนะครับ เหรียญ จี เอ็ม ที นะครับ หรือเหรียญ World Tour ที่เป็นเหรียญที่ใช้ในการออกกำลังกายเนี่ย ก็มูลไปถึง ยี่สิบสามสิบ เอ็กซ์ เลยนะ อันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ใหม่นะครับ ก็คือเปลี่ยนการทำงานเนี่ยให้เป็นเงินนะครับ อ่า โดยที่แบบมี partner มากมายเลยเนาะ อันนี้โฟมมาสองตัว white paper นะครับ ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee นะครับ อ่า ร้านทอง ออโรรานะครับ อ่า Grab Food นะครับ เนี่ย Starbucks Netflix True Money Food Panda แล้วโอ้ยขอซูมไปใกล้ๆนะครับ อ๋อ โอเค Open Source นะครับ ตอนแรกนึกว่า GuildFi เนาะ <laughs> ไม่รู้เกี่ยวอะไรนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยมีทั้ง พี ที ด้วยนะครับ เออมีหลายแบบว่าหลายๆ partner เนี่ยเข้ามาสนับสนุนเลยเนาะ โดยคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็คือโฟกเนี่ยจะมาแจก airdrop เพื่อนๆนะครับ นี่ตอนนี้คือเขามีแจก airdrop อยู่นะ อยู่หน้านี้นะครับ เดี๋ยวจะทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โดยเงื่อนไขการรับ airdrop เนี่ยก็เหมือนทั่วไปนะครับ แต่สำหรับใครที่ใครที่ยังไม่เคยทำนะครับ ก็สามารถทำตามโฟกได้เลยเนาะ ก็รายละเอียดรางวัลนะที่เราจะได้เนาะก็จะมีดังนี้เนาะ ก็คือรางวัลเนี่ยเขาจะแจกนะแจ็คพอตนะครับสามรางวัลนะครับ ใครที่แบบโชคดีถูกหวยครับ เราจะได้ประมาณ หกพัน โทเค็นนะครับ รางวัลสุ่มผู้โชคดีนะครับ ก็คืออ่าสุ่มจากคะแนนที่เราทำเนี่ยจำนวน สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด รางวัลนะครับ รางวัลละ สามร้อย โทเค็นนะครับ แล้วก็รางวัลนะครับสำหรับผู้ที่ทำคะแนนสูงสุด ห้าสิบ อันดับแรกนะครับนี่ทั้งไลค์แชร์ and follow รางวัลนะครับ ก็จะได้ หนึ่ง คนเนี่ยหนึ่งท่านเนี่ยก็จะได้ สามร้อย โทเค็นนะครับ แล้วก็ทุกคนนะครับที่เข้าร่วมเนี่ยจะมีสิทธิ์รับลุ้น whitelist หนึ่งพัน สิทธิ์นะครับอ่า ไอ้อันนี้ whitelist ในการทำอะไรนี่โฟยังไม่แน่ใจนะครับ โอเคนะ ก็ถ้าตีซะว่าเนาะถ้าโชคดีนะครับ เราคำนวณอะไรยังไงเราก็ต้องนึกถึงเงินก่อนนะครับ อ่าสมมุติว่าโชคดีนะครับได้ หกพัน โทเค็นตีสักเหรียญละ สิบ บาทนะครับเราก็ได้โห หกหมื่น บาทเนาะเอ่อสามร้อยนะครับถ้า ได้ สิบ เหรียญละ สิบ บาทก็ สามพัน นะครับ ซึ่งถ้าเหรียญแบบว่าขึ้นไปแบบ ร้อย บาทเหมือน จี เอ็ม ที อะไรอย่างนี้ก็ไม่อยากจะนึกเลยเนาะโอเคนะครับ สิ่งแรกนะครับเข้ามาเราก็กรอกนะ full name นะครับ กรอก name กรอกอีเมลให้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวผมจะกรอกเป็น hot อ่าเป็น Gmail แล้วกันนะครับอ่าเสร็จปุ๊บก็กด continue นะครับ เมื่อกดเสร็จแล้วนะครับเขาจะพามาหน้านี้เนาะเราก็กดนะครับเขาจะให้ add line นะครับ เรากดเข้าไป add line อ่าแล้วก็สแกนนะครับเข้ากลุ่ม ไลน์ ให้เรียบร้อยเนาะเพื่อที่จะได้อ่า ติดตามข่าวสารนะครับนี่ เมื่อแอดไลน์เรียบร้อยก็มาด้านนี้เลยเนาะ ต่อไปนะครับก็กดเปิดเว็บไซต์นะครับ เขาให้เปิดเฉยๆแหละ อ่า เขาจะเขียนว่ามากกว่า สาม ครั้งเนาะ สาม ครั้งหรือ สาม วินี่แหละ ครับ เปิดไป เปิดไป นะครับ สาม ครั้งครับ สาม ครั้ง อ่า เมื่อเปิดเรียบร้อยแล้วก็กดต่อไปเลย นี้จอยนะครับ ให้เราจอยกลุ่มนะครับ อ่า โอเค จอยกลุ่มเข้าไปนะครับ กด continue นะครับ ต่อไปอันนี้เป็นแชร์เนาะ นี่เขาบอกว่า share this post on Facebook นะครับ what you นี่ครับเขาให้เราเข้าไปแชร์นะครับ แล้วก็เอาลิงก์เนี่ยมาใส่เนาะ เดี๋ยวผมจะแชร์นะครับ โอเค แล้วก็เอา Facebook เราเนี่ยมาใส่ เดี๋ยวส่องก่อน โอเคครับ เอา Facebook มาใส่เนาะ continue นะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เยี่ยมชม YouTube นะครับ เข้าไป
เหรียญคริปโตที่พร้อมจะเปลี่ยนโลก
อ๋อปิดก่อน อันนี้ follow tweet นะครับ อันนี้ follow ไปแล้วนะครับ โอเค ต่อไปแล้วก็ retweet โพสเขาเนาะ retweet ก่อนนะครับ โอเค กด continue นะครับ join Telegram ปึ๊บ กด continue แล้วก็อันนี้ให้เปิดเว็บไซต์นะครับ แล้วกด continue อ่ะ ส่วนตรงนี้นะครับเป็น referral เนาะ อันนี้ของที่โฟกอ่ะก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ใครที่สนใจที่จะมารับ airdrop ฟรีเนี่ยก็สามารถคลิกลิงก์นี้ได้เลยเนาะ แล้วก็เพื่อนๆเนี่ยเอาลิงก์เนี้ยไปส่งให้เพื่อนๆต่อได้นะครับ เพื่อรับเพื่อรับคะแนนเพิ่มเนาะ ซึ่งคะแนนเนี้ยเหมือนตั๋วนะครับในการส่งชิงโชคเนาะ ยิ่งเราแชร์เพื่อนมากนะครับ เราก็จะมีโอกาสนะครับได้รับรางวัลมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะ ก็เงินฟรีๆนะครับก็ทำไว้นะครับ เผื่อมันวันหนึ่งมันมีมูลค่ามากๆขึ้นมาก็น่าจะคุ้มอยู่เนาะทำไว้ของฟรีนะครับ โอเคโอเค อันนี้เดี๋ยวโฟแปะไว้ได้ลิงก์ใต้ใต้โพสต์นะครับ ใต้วิดีโอเนาะ ก็วันนี้นะครับก็จบแล้วเนาะสำหรับโปรเจกต์โปรเจกต์ XWEL เนาะเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามนะว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ partner แบบของไทยนี่เยอะมากเลยเนาะ ก็วันนี้หมดเวลาของโฟกแล้วนะครับ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า โอ๊ยพูดพูดไม่ค่อยชัดเลย โอเคครับ ไว้เจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ